ค่ะ
พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ชาวบ้านที่บ้านหางไหลหมู่ 4นะคะเขายึดอาชีพเลี้ยงปลาค่ะ โดยปกติแล้วเราจะเห็นปลาในกระชังเป็นพวก
ปลานิลปลาทับทิมค่ะ
ปลาทับทิมปลานิลแต่ที่นี่ค่ะเขาหันมาทดลองเลี้ยงปลาสังกวาสในกระชังแม่น้ำน่าน ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ปลานั้นสามารถสร้างรายได้งามค่ะ ส่งผลให้ขายนะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 100ถึง110 บาทด้วยกันค่ะ ทางด้านของนางจับปิงสีสดเขียวอายุ 72 ปีนะคะ ชาวตำบลมะต้องอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าครอบครัวตัวเองเนี่ยยึดอาชีพเลี้ยงปลาในกระชังแม่น้ำมานานกว่า 20 ปีแล้วที่ผ่านมาก็เลี้ยงปลานิลปลาทับทิมปลาตะเพียน แต่ต่อมาเนี่ยปลาพวกนี้เขาล้นตลาด คนเลี้ยงเยอะราคาตก
อืม
แล้วก็เลี้ยงค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าปลาเหล่านี้เขาเปราะบางน็อกน้ำง่าย ตายง่ายหากสภาพน้ำเปลี่ยนก็จะตาย
ค่ะ
แถมยังกินอาหารเนี่ยเปลืองมาก
อืม
ตัวเองก็เลยกลับมาคิด เอ๊ะ แล้วฉันจะเลี้ยงปลาอะไรดีล่ะ ที่คนนิยมรับประทานราคาดี ก็เลยมาลงตัวที่ปลาสังกวาสหรือว่าปลาสังควาสที่คนส่วนใหญ่จะรู้จักกันถ้าหากว่าไปทางภาคอีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าปลายอน
ค่ะ ค่ะ
เป็นปลาที่ไม่มีเกล็ดนะคะ
ค่ะ
ไม่มีเกล็ดเลย อาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มว่ายน้ำรวดเร็ว กินซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย ปกติแล้วปลาประเภทนี้ค่ะ จะอยู่ทั่วไปในแม่น้ำน่าน เขาเลี้ยงมาละประมาณปีหนึ่งด้วยกัน
ค่ะ
บอกว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี
อืม ค่ะ
เลี้ยงง่าย มีแหล่งขาย แถมราคาดีอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเขารับมาจริงๆตัวละประมาณ80สตางค์เองนะแล้วเขาก็บอกว่าใช้เวลาเลี้ยงประมาณ8-9เดือนนี่แหละค่ะก็จะทำให้ตัวโตขึ้นแล้วก็จับขายได้ง่ายนะคะที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นปลาที่ไม่เปราะบางด้วยค่ะเลี้ยงง่ายอัตราการตายน้อยมากกินอาหารสำเร็จรูปก็น้อยนะคะแล้วก็เพราะว่าลำไส้เขาเนี่ยมีขนาดเล็กด้วยก็จึงทำให้ใช้เวลาในการเลี้ยงแล้วก็อาหารก็ประหยัดด้วยนะคะแน่นอนว่าแป๊บเดียวเท่านั้นสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนี้เป็นอย่างมากส่วนเรื่องโรคของปลาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะไม่เจออาการของโรคที่ทำให้ปลาตายได้จำนวนมากๆนะคะเช่นเรื่องของการตายของปลาที่เป็นปลาอ่อนแออะไรแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็คือบางทีเอะอะนิดนึงตกใจน็อกน้ำตาย
ค่ะ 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 บอบบาง
อันนี้ไม่เป็นค่ะสบายใจได้เลยและที่สำคัญเขายังบอกอีกว่าแนะนำผู้ที่อยากเลี้ยงปลาที่เป็นอาชีพนะคะว่าคนที่จะเลี้ยงปลาเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเรื่องการจดบันทึกก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะจะทำให้รู้ถึงต้นทุนด้วยกำไรด้วยและที่สำคัญก็จะทำให้รู้ถึง
ค่ะ ค่ะ
ประวัติของปลาเขาเป็นยังไงเลี้ยงไปแล้วกี่เดือนส่งได้เท่าไหร่ตอนนี้เขาขายราคาส่งอยู่ที่100ถึง110
ค่ะ
บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ตัวใหญ่นะคุณเขาบอกว่าเลี้ยงเพียงแค่7 เดือนเท่านั้นเอง 15 ตัวถึง20
ค่ะ
ตัวเนี่ยได้ละ1โลขายได้ละ100ถึง110
ใช่ค่ะ
บาท เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ลองทดลองเลี้ยงกันนะคะ
อืม
กับปลาสังกวาสในกระชังค่ะ
ค่ะ